สวัสดีครับพี่น้องนะครับ มื้อนี้ก็ เป็นวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน สองห้าหกแปดนะพี่น้อง ได้มีโอกาสผ่านเส้นทางเส้นนี้มานะครับ เส้นทางเส้นนี้ก็จะเป็นเส้นทาง เอ่อจากอำเภอค้อวังนะครับข้ามแม่น้ำชีไปหา อำเภอเขื่องในจังหวัดอุบลราชธานีเด้อพี่น้องเด้อนี่เบิ่งสองข้างทางเนาะ เอ่อเก็บ ภาพบรรยากาศมาฝากนะครับ สองข้างทาง เริ่มล้นแล้วเด้อพี่น้องเด้อ น้ำจากเหนือผ่านแม่น้ำชีผ่านแม่น้ำมูลมานะ เส้นนี้เป็นเส้นแม่น้ำชี เริ่มสิล้นแล้วพี่น้องนี่ พื้นที่ตรงนี้นี่เพิ่นเฮ็ดนาปรังเด้พี่น้องนี่มิดเลย สองข้างทางนี่มิด เรียบร้อยแล้วเด้พี่น้องนี่ จากค้อวังบ้านฟ้าห่วนค้อวัง ผ่านแม่น้ำชีไปที่ บ้านธาตุน้อย บ้านธาตุกลางบ้านธาตุเทิงนะครับมุ่งหน้าเข้า อำเภอเขื่องในนะครับ นี่เบิ่งสองข้างทางพี่น้องโอ้เป็นตาสะออนน้ำคักบาดนี้ เป็นตาสะออนคัก พี่น้องหาปลาเพิ่นก็หาปลากันไปแต่พี่น้องที่เฮ็ดนาปรังนี่ก็คือสิ แล้วละละอ้าวน่าเห็นใจพี่น้องนี่ โอ้ยล้นเลยพี่น้อง บางคนเพิ่นก็สามารถที่เก็บเกี่ยวได้เรียบร้อยนี่พี่น้อง สะพานบ้านกลางน้อยนะครับเป็นสะพานข้ามแม่น้ำชี จากอำเภอค้อวัง ไปยังอำเภอเขื่องใน นะครับสะพานบ้านกลางน้อยนะครับ มาเบิ่งน้ำไหลพี่น้องน้ำไหลเริ่มไหลแห้งแล้วเด้พี่น้องนี่ นะครับเริ่มไหลแห้งทางปุ่นก็เป็นบ้านฟ้าห่วน นะครับเส้นบ้านฟ้าห่วนนะครับ ค้อวังนะครับ ส่วนเส้นพีก็สิไปมุ่งหน้าไปบ้านธาตุเขื่องในนะครับ อุบลราชธานีนะครับ สะพานเส้นนี้ก็สิมีชาวบ้านเพิ่นมาหาปลาอยู่ประจำเด้อพี่น้อง ผมสิผ่านเส้นนี้เป็นประจำนะครับแต่ปีนี้น้ำขึ้นเร็วเด้อพี่น้อง ขึ้นเออแล้วก็ใกล้สิเต็มฝั่งแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย ใกล้สิเต็มฝั่งแล้ว พี่น้องเพิ่นก็ผ่านไปผ่านมาได้ได้ปกติเด้อพี่น้องเด้อผ่านไปผ่านมาได้ปกติอยู่ วันนี้ ยี่สิบสาม กันยายน สองห้าหกแปด นะครับล่าสุดเด้อพี่น้องเด้อ มันก็สิเริ่มปริ่มๆฝั่งแล้วล่ะ ก็ก็เหลือบ่หลายนะสิถึงสิถึงฝั่งนะครับสิถึงสะพานเลยนะพี่น้อง เหลืออยู่นิดเดียวนะครับ ประมาณบ่ถึงเมตรนะครับ บ้านฟ้าห่วนอยู่ทางพุ่นพี่น้อง เบิ่งเบิ่งน้ำ เหลือประมาณเมตรเดียวเด้อพี่น้องถึงฝั่งเลยเอาสิถึง เอ่อสะพานนะพี่น้อง แม่น้ำชีแห่งนี้นะครับ อ๋อ เริ่มไหลแห้งแล้วปิมฝั่งแล้วเด้อพี่น้องเด้อ นะไปทางพุ่นไปเขื่องใน บรรทัดเขื่องในอุบลราชธานีทางพุ่น นะครับ ฝนก็ตกดูนะครับ ฝนตกแทบทุกมื้อเลยนะครับ แรงมากเนี่ยตกเลยนะครับ แล้วก็บวกกับน้ำที่ไหลมาจากทางเหนือนะครับ ไหลมาประจบกัน เป็นแรงบวกนะครับท่วมนาท่วมเขาเพิ่นเมิดพี่น้อง เป็นตาน่าเสียดายเนาะผู้ใดเพิ่นที่เก็บเกี่ยวบ่ทันนาปรัง นะครับว่าแต่ส่วนใหญ่เพิ่นก็เก็บทันอยู่ดอกนะครับ กะระยะเวลาว่ามันสิมาช่วงนี้นะครับช่วงปลายๆกันยานี่ว่าแต่ปีนี้มาเร็วนะครับ เนื่องจากว่าฝนทางภาคเหนือนี่ เอ่อ ตกหนาแน่นนะครับ แม่น้ำชีจากไหลมาจากเหนือนะครับ เข้าสู่อีสานนี่ก็ถือว่ามาเร็วนะพี่น้องปีนี้ เหลืออยู่ประมาณเมตรเดียวเด้พี่น้องนี่ โอ้อะก็เป็นกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดอยู่ใกล้ๆแถวนี้ก็ ก็ยังผ่านสัญจรได้ปกติ นะครับ อันนี้สองข้างทางตอนขากลับพี่น้อง ปกติแนมไปนี่ก็สิเห็นเอ่อนาข้าวนะครับข้าวนาปรังของพี่น้อง ชาวค้อวังกับพี่น้องชาวเขื่องในอุบลนะครับ มันเป็นรอยต่อระหว่างอำเภอค้อวังกับ อำเภอเขื่องในนะครับค้อวังนี่ยโสธร นะครับ ส่วนเขื่องในนี่เป็นของอุบลราชธานีนะครับ นี่สองข้างทางพี่น้อง อ่า คักคือคักแน่แท้ปีนี้ คักอีหลีพี่น้องอ่ะเป็นภาพบรรยากาศเอามาฝากพี่ฝากน้อง นะครับผู้ใดผ่านเส้นทางนี้ก็สามารถสิสัญญังสัญจรได้เด้อพี่น้องเด้อนะครับ ก็อนาคตข้างหน้าก็บ่ทันแน่ใจว่าในช่วงนี้วันที่ ยี่สิบสาม กันยายน สองห้าหกแปด นะครับ ถือว่าผ่านได้นะครับ สัญจรผ่านเส้นทางนี้ได้พี่น้องเด้อ อ่ะขอบคุณสำหรับการติดตามชม